สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ คลิปนี้มาแกะพัสดุของที่ปอยสั่งซื้อในวันที่ หก เดือน หก กันค่ะ จะมีของราคาปกติแค่ หนึ่ง ชิ้นนะคะ ที่เหลือจะเป็นของ Super One บาททั้งหมดเลยค่ะ มาดูกันเลยนะคะ เริ่มที่ของราคาปกติชิ้นนี้ก่อนนะคะ อันนี้จะเป็นเซตช้อนส้อมนะคะ นี่ค่ะ จะเป็นเซตช้อนส้อมเล็กๆสำหรับทานขนมแบบนี้นะคะ ตัวด้ามจะเป็นสีเขียวอมฟ้าน้ำทะเลค่ะ สีน่ารักมากเลยนะคะ ขนาดก็กำลังดีค่ะ น่าใช้มากๆเลยนะคะ อันนี้ราคาคู่ละ เจ็ดสิบห้า บาทค่ะ ที่เหลือจะเป็นของ Super One บาททั้งหมดเลยนะคะ มาเริ่มที่ชิ้นนี้ค่ะ อันนี้จะเป็นคอลลาเจนนะคะ จะเป็นคอลลาเจนของยี่ห้อโจจูค่ะ ยี่ห้อนี้ปอยเคยทานอยู่นะคะ ก็โอเคอยู่ค่ะ พอเห็นลดราคาก็เลยรีบซื้อมาเลยนะคะ แล้วก็ถัดมาจะเป็นชิ้นนี้นะคะ อันนี้จะเป็นนาฬิกานะคะ เป็นนาฬิกาข้อมือของยี่ห้อ คิว คิว ค่ะ นี่ค่ะ ตัวสายจะเป็นยางสีดำแบบนี้นะคะ ปอยเลือกหน้าปัดมาเป็นสีน้ำเงินเข้มกรมท่าค่ะ สีสวยดีนะคะ นาฬิกาดูแข็งแรงมากเลยค่ะ อันนี้กันน้ำด้วยนะคะ น่าใช้มากๆเลยค่ะ ต่อมาจะเป็นชิ้นนี้นะคะ อันนี้จะเป็นยางมัดผมของยี่ห้อ invisibobble ค่ะ จะเป็นรุ่น Power นะคะ อันนี้ทางร้านแบ่งขายก็เลยใส่เป็นถุงมาค่ะ ปกติถ้าสามชิ้นจะอยู่ในกล่องนะคะ ปอยเลือกมาเป็นสีนูดค่ะ สีสวยน่ารักมากเลยนะคะ ยางยี่ห้อนี้ปอยเคยใช้แล้วค่ะ ใช้ดีมากๆเลยนะคะ มันเราไม่กินผมค่ะ ได้มาราคานี้ก็คุ้มมากๆเลยนะคะ ถัดมาจะเป็นชิ้นนี้ค่ะ อันนี้จะเป็นเคส iPad นะคะ เป็นเคสของ iPad Air สาม ค่ะ ปอยเลือกมาเป็นสีเทานะคะ สีน่ารักดีค่ะ ด้านหลังจะเป็นใสๆนะคะ เดี๋ยวปอยจะลองใส่กับ iPad ให้ดูค่ะ ค่ะ จะเป็นขนาด สิบจุดห้า นิ้วนะคะ นี่ค่ะ iPad ที่ปอยใช้อยู่จะเป็น iPad Air สาม นะคะ ก็ใส่ได้พอดีดูสวยเลยค่ะ ตรงนี้มีรางสำหรับใส่ปากกาด้วยนะคะ ด้านหลังจะเป็นแบบนี้ค่ะ ตรงนี้จะเป็นสีขุ่นๆนะคะ ดูน่าใช้มากๆเลยค่ะ สีก็สวยด้วยนะคะ มาดูที่ชิ้นสุดท้ายกันค่ะ อันนี้จะเป็นน้ำมันมะพร้าวแบบเม็ดนะคะ เอาไว้กินเป็นอาหารเสริมค่ะ อันนี้ปอยก็ยังไม่เคยกินนะคะ เอาไว้ลองกินแล้วได้ผลเป็นยังไง เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังกันค่ะ ก็มีเท่านี้นะคะ สำหรับของที่ปอยสั่งซื้อมาในรอบนี้ ปอยก็หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้กันนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็รบกวนกด subscribe ช่อง YouTube ของปอยเอาไว้นะคะ แล้วจะมีคลิปใหม่ๆมาให้ติดตามกันอีกเรื่อยๆเลยค่ะ เอาไว้พบกันใหม่นะคะ